พูรัสซอรัสราชันแห่งเคแมน หมายถึงสัตว์เลื้อยคลานจากแม่น้ำพูรุสบ้างก็ว่าอาจออกเสียงว่าแม่น้ำพูรัสคือหนึ่งในจระเข้ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเคแมนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่ตามลุ่มแม่น้ำพื้นที่ชุ่มน้ำแถบประเทศบราซิลและเวเนซุเอลาในทวีปอเมริกาใต้เมื่อช่วงสมัยยุคไมโอซีนด้วยความยาวลำตัวที่อาจยาวได้ถึง เจ็ดถึงสิบ เมตรและน้ำหนักที่อาจหนักได้ถึง สามถึงห้า ตันทำให้มันเป็นหนึ่งในจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งใหญ่กว่าไดโนสุคัสและซาโคสุคัสจากยุคก่อนหน้าเสียอีกมาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และก็ตามที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับในคลิปนี้จระเข้ตัวที่สองของเกมนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับอ่าและตัวนั้นก็คือ ตันตันนี่ พูรุสซอรัสนั่นเองครับคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวข้างหลังเหมือนจะมีเคแมนแคะนะครับซึ่งตัวเนี้ยเหมือนจะเป็น official แต่ไม่รู้ทำไมผู้พัฒนาเกมไม่ปล่อยออกมาให้เรา ได้เล่นสักทีนะครับจนคนทำ mod ต้องปล่อยออกมาให้เราได้เล่นแทน <laughs> แต่ในคลิปนี้นี่ครับจระเข้จากคนทำ mod โดยแท้จริงเออเริ่มต้นมานี่คือ เดี๋ยว ไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้มันอ้าปากมาทางเราไม่ใช่เหรอ เหมือนเหมือนจะ stun <laughs> stat โหดมากเออเอาล่ะมันอาจจะเป็นจระเข้ในกลุ่มเคแมนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเออมันก็ จะเก่งแบบนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> นี่แป๊บเดียวเลเวลสามเลือดพันเก้าโอ้โห เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่า map นี้มันจะต้องมี มีนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเอาอะไรก่อนดี <laughs> เดี๋ยวโอ้โหเขามากองกันอยู่ตรงนี้แหมแล้วคือ อืม แกแกหัวโตเลยนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ขนาดบอสในตำนาน <laughs> ยังกัดเราเข้า หกสิบหกคุณผู้ชมถามจริงอ้าว อืมมาเสร็จชั้นเดี๋ยวแต่เราก็กัดมันเข้าทีละสิบสาม มันหดเข้ากระดองนี่เอง <laughs> อยู่ในกระดองคิดว่าจะรอดเหรอฮะเอาสิเรียบร้อยไหมเหมือนจะเรียบร้อยแล้วล่ะถ้าเรากัดมันถี่ๆแบบนี้ได้ <laughs> <laughs> เรียบร้อยตายคากระดองอืม แต่ก็ไม่ถึงกับตัวที่แล้วนะครับตัวที่แล้วเนี่ยคือ ชิ้นแค่นี้น่าจะเลเวลยี่สิบได้ <laughs> ตัวนี้ยังยังโอเคอยู่นะครับเออไม่ขึ้นเยอะคุณผู้ชมอืมเอาล่ะเลเวลสิบไหม นิดเดียวเดี๋ยว เห็นเงาอยู่อ้าวอ้าวนี่แกก็จะแย่งฉัน โอ้ยมันแย่งเราหมดเลยคุณผู้ชมเจ้าเคแมนเยอะนักใช่ไหมเยอะนักใช่ไหมอืมหมดหมดตีหรือยัง <laughs> เอาล่ะอ้าอ้าปากอ้าปากมาเลยอืม ไม่มีใครหยุดเราอยู่จริงๆครับจังหวะนี้อาจจะต้องไปอีกแมป <laughs> โอ้โห มุมนี้อย่างเท่คุณผู้ชมจระเข้ยักษ์แห่งรุ่มแม่น้ำ พูรุส <laughs> เกือบลืมชื่อเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างใครเงาใครอืไม่ปล่อยไว้ นั่น นั่นมันปลาไผ่ใช่ไหมคุณผู้ชมไม่ใช่ปลางู แต่ มันมีปลางูอยู่นี่คุณผู้ชม หรือว่าเราเผลอกินไปไปแล้ว <laughs> หรือว่ามันซ่อนตัว เยอะจริงๆนะพี่ดุกเยอะจริงๆนะ แหม spawn มาให้เรากินจนเลเวลยี่สิบละทั้ง map นี่คือกินอยู่แค่นี้ <laughs> ไม่มีตัวอื่นแล้วอะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนนะไม่ใช่ <laughs> sample sample นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมถามว่า ตัวนี้ มันเดินได้ไหมเดินบนบกได้ไหมผมตอบเลยว่า <laughs> ไม่ได้ครับ <laughs> คือผมก็ไม่รู้ทำไม คนทำ mod ของเราเอาไปลงทับฉลามเออเนี่ยมันมี ability ฉลามอยู่คุณผู้ชมเออทำไมไม่เอาไปลงทับเจ้าเคแมนแคะตัวเมื่อกี้น่ะตัวนั้นน่ะซึ่งมันสามารถเดินบนบกได้ไม่เข้าใจเหมือนกันเออเอาเป็นว่า เราไปต่อกันอีกหนึ่ง map นะครับ map นี้ไม่มีปลาให้เรากินละ <laughs> Let's go ฉันกลับมาแล้ว <laughs> คลิปที่แล้วแมงป่องทะเลยักษ์คลิปนี้ลองเจอนี่หน่อยจระเข้ยักษ์นะ แหม มาเจอกับมันตัวเหลืออยู่หน่อยเดียว <laughs> มันต้องแบบนี้สิถ้าแกจัดการฉันไม่ได้ก็ไม่มีใครจัดการฉันได้อีกแล้ว ทดสอบคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้แค่ทดสอบผมอยากจะรู้ว่าบอสมันจะสามารถจัดการกับเราได้ไหมกลัวจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วไงขนาดโมซาซอสิบตัวยังทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> อ่ะว่ายหนีฉันเหรอเจ้าปลาเกาะมานี่จะไปไหนแล้วไททันอีกทิส ถูกหรือเปล่าน่าจะถูกนะครับแต่เดี๋ยว อืม ถูก ถูกดูดเข้าไปเลย <laughs> ไม่ หน่อยแน่ แมปเมื่อกี้นี้ฉันยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือพอมาแมปนี้ยิ่งเล็กสมคำปรารถนาเหลือเกิน <laughs> โอเค มันไปนู่นแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ ไททันอีกทิสเมื่อกี้นี้ เรายังสู้ไม่ได้ผมว่า อืม <laughs> มันน่าลองอ่ะคุณผู้ชมโดลูดอนมาอุ้ย เราไม่ใช่เพื่อนกันเราไม่ใช่ญาติกันเพราะ เดี๋ยว ไม่ <laughs> มันไปแล้วเมื่อกี้นี้โอ้ยดีนะเห็นเงามันมาก่อนคุณผู้ชม
A few moments later.
<sighs> ให้ตายสิ <laughs> แต่เมื่อกี้นี้เห็นอยู่เป็นฝูงเลยคุณผู้ชมฉลามหัวค้อน ให้สามเลย มาแน่จริงมาสามเลย แหม เมื่อกี้ผมเห็นสามเออมันจะมาเหลือสองตัว <laughs> เลือดเราเยอะคุณผู้ชมเออเลเวลหนึ่งเลือดพันห้า เอาล่ะขอฟาร์มอย่างอร็ดอร่อยล่ะครับ ขอห้าเวลก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม มันเกิดไม่หยุดเลย ปล่อยฉัน ฉันจะไปหาเหยื่อตัวอื่นละ <laughs> คลิปที่แล้วเก่งกาจน่าดูเลยนะ <laughs> ครั้งนี้ว่าไงอ่ะลองพ่นพิษใส่ฉันหน่อยอืมโอ้โถมันไม่ทิ่มเราซะด้วยคุณผู้ชมแล้วดูเลือดเรา ไม่ลดเลย <laughs> โดนเรากัดไปทีเดียว ถึงกับเด้ง นั่นถึงกับเด้ง <laughs> ถึงกับม่องเออนี่ เลเวลหกคุณผู้ชม ง่ายง่ายอีกแล้วกับตัวพวกนี้นั่นเลยคุณผู้ชมนั่นเลยเมื่อกี้นี้ทั้งฝูงก็หยุดเราไว้ไม่อยู่เอาล่ะครั้งนี้มาตัวหลังเอาเลยยังไงเอา <laughs> แล้วมันว่ายผ่านเราไปดื้อๆเป็นยังไง อย่าบอกนะว่า เราขนาดใหญ่กว่ามันจนมัน ไม่กล้าเข้ามาหาเราเออเดี๋ยว อ่ะฉันให้แกฟาร์มเลย อิ่มหรือยังอิ่มหรือยังมาถ้าอิ่มแล้วก็มาเจอกันดูหน่อยโอ้โหโอ้โห นี่ได้อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มแย่แล้วเริ่มเริ่มแย่หมายว่า มั่นใจในพลังเกินไปหน่อย <laughs> ไม่ มันเป็นแผนของฉันเองแหละฉลามขาวจงรู้ไว้ซะเออเพราะฉันยังมีอีกหลายตัวที่อยากจะมาลองโดยที่ไม่ให้ตัวฉันนั้น เก่งกาจจนเกินไปเออเอาล่ะถ้าเก่งเกินเดี๋ยวมันแหม มันไม่สนุก <laughs> แต่ วานเออไม่ใช่สิฉลามวานตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะมีเลเวลสิบห้าได้อยู่มั้ง เกินคาดครับคุณผู้ชม เกินคาด ขึ้นมาสิบเวลเออตอนนี้เลเวลสิบเก้านะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตรงนี้มันดู เงียบๆอย่าบอกนะอพยพหนีฉัน <laughs> แหมคงไม่ใช่หรอกมั้งเอาละอยู่นี่เองเพิ่งสปอนกันลงมา <laughs> นี่คืออยู่ตั้งนานเพิ่งจะสปอนลงมาอะไรกันเนี่ยฮะนาวานจะไปไหนโอ้โห เดี๋ยวนะแล้ววานเพชฌฆาต วานเพชฌฆาตอย่าบอกนะว่ายังไม่สปอนลงมา <laughs> โอ้ ไม่วานเพชฌฆาตละเอาวานสเปิร์มเลยก็แล้วกัน มาเลเวลยี่สิบสองนะครับเลือดหนึ่งหมื่นโอ้โห เอาล่ะฉันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง <laughs> จระเข้ยักษ์เดี๋ยวนะจะไปไหนจะไปไหน ไม่กัดเหรอ ไม่ทันได้กัดแล้วล่ะ <laughs> เลเวลสามสิบสี่โอ้โหสามสิบห้าขึ้นรัวๆคุณผู้ชมมามาอืมทีเดียวแตกแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว นี่มันมันกัดผมแล้วเหรอคุณผู้ชม ครับ ครับ มันกัดเราแล้วครับ <laughs> ไม่เข้าเหมือนจะไม่เข้าแต่เดี๋ยวขอหันก่อนขอหันก่อน แล้วมันกัดอยู่ที่ กลางลำตัวของเรา ไม่นะไม่นะ มันจะสิงผม <laughs> โอ้ยปล่อยปล่อยเถอะฉันกัดแกไม่โดน อืมหลุดหลุดแล้ว
Later.
ก่อนที่เราจะเก่งกาจกันไปกว่านี้นะครับ <laughs> ฉันมาเอาคืนแกแล้วมา ฉันต่อให้ไม่ต่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเหมือนก่อนหน้านี้เออแต่มันก็คงกัดเราไม่เข้าแล้วล่ะคุณผู้ชมอ่ะอีกหนึ่งตัวอืม เรียบร้อยครับเลเวลสี่สิบห้าไม่มีใครหยุดเราอยู่แล้วตอนนี้ อยู่ไหนแกอยู่ไหนเมกาโลดอนแต่ซิแพคตินัสอืมอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ อื มไม่โดนได้ไง มาไหมมาโอ้โหนี่ไงนี่ไงมันแอบเนียนแอบเนียนเหรอแย่แล้วคุณผู้ชมแบบนี้แย่แน่ๆ <laughs> แน่จริงอย่าสิงฉันสิโธ่ตามระเบียบครับ ไม่รอด เจอตัวแล้วยังโหดสมคำล่ำลืออยู่หรือเปล่ามาลองดูกัน แปดพัน <laughs> ทีเดียวครับคุณผู้ชมตามระเบียบอีกเช่นเคย อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ แต่ตรงนั้นนะคิดว่าจะรอดเหรอ ถึงฉันจะเดินขึ้นบกไม่ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวโอเคพอดีเลยฉันเจอแกแล้วโคโนซอ เอาบินบิน <laughs> บินขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวกัดไม่โดนด้วยโอ้ย อืมบ๊ายบายจ้า